ปีนี้เพื่อนเจ้ากิ่งมันเจอขอนักอีหลีพี่น้องเอ้ยเอาวัดปีเลย
ฮุบหอบฮุบหอบ ฮุบก็ไปโรงหมอว่าจักมันยังมันยาคนเห็นเขาจนว่าขอทาน
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit.
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและต่างประเทศนำจ้ามื้อนี้มาพบกับสาวกิ่งอีกแล้วจากช่องกิ่งสาวนาทรายเนาะมื้อนี้สาวกิ่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนั้นมาห่อข้าวต้มบุญเดือน เดือนสิบเนาะพี่น้องเป็นบุญห่อข้าวสากเนาะ สาวกิ่งบ่ได้ห่อข้าวต้มหลายเด้อพี่น้องแต่ว่าก็ห่อคือเก่าแหละ เนาะพี่น้องซึ่งสิเป็นอะไรนั้นไปเบิ่งกันเลยเนาะ
สบายดีมาห่อข้าวต้มบนห่อข้าวเด้อพี่น้อง
บุญห่อข้าวสากเนาะพี่น้อง
บนห่อข้าวสากเนาะเดือนสิบเพลง เฮ็ดกะเฮ็ดข้าวต้มพัด ขนมมกยังไม่ได้เฮ็ด
ชิมวัตถุดิบเองเนาะไง ลืมแนะนำวัตถุดิบเนาะก็จะมี ใส่มะกล้วยเนาะ แล้วก็จะเป็นไส้ถั่วเหลือง ลืมก่อน
ต้มพัดของแม่นี่พอดีอิ่มกินอันหนึ่งก็ได้ หมอให้แน่ว่าเป็น พี่เนาะ หอยมานาง
ข้าวชิมยังชิมมีอยู่
โอ้ยฝากมันแต่ท้องเลย ไว้จีกไว้ เห็ดไว้ เอา เห็ดเสือนะป้า
เอาซ้ำใดมาไปทำ ไม่ได้อันใหญ่หรอก มันก็เจ้าห่อคืองามแต่หรอ
เห็นน้อยห่อกับงามนะ
แม่น้อยเรา
หน้าห่อบ่งามปานใด บอก
แม่น้อยเราเฮียนแต่หึงเลย
ห่อข้าวต้มก็ได้ต้มขนม เอาสิบ่ตัดเนาะมันสิบ่พอดี
ไปห่อให้ให้งามผมคืออย่างเด็ก มันก็เป็นจังซี่แล้วบัดนี้
เอาห่อแน่
อือ ลืมไปห่อจะไปกลาง อ้าวลืมใส่ใส่
ๆย่า ข้าวต้มพัดบางคนเขาเจ้าก็บ่ใส่
อืมค่ะจะเบิ่งเอา บริติดกระโล
เนาะเอาเงินมาใส่ ห่อข้าวต้มพัดเนาะก็สิห่อจั่งซี้ คนสิห่องามๆกลมค่ะ เลย
ใส่
เฮ้ย ออกสิเบิดแล้วนี่
ใส่อัน ใส่มะถั่วเหลือง ใส่กล้วยนำบ่แม่
ทำไมน้อยเราห่อ
อยู่พี่ โอ้ คือเป็นจั่งซี้บัดนี้
ห่อ
ห่อก็บ่งามพี่น้องเอ้ยพอลงวัดลงวาเด้อนี่นะลงวัดนะครูจนบ่กินพู้นละแบบนี้ <laughs> นะพี่น้อง ก็ห่อคือขี้ร้ายแท้วะบ่ต้องห่ออะไรวะน้อยๆนั่นนะ
เอาแบบน้อยๆ
อือฮึ
ต้องตัดออกเขาสิเหน็บแบบบ่พอถึงเด้ตัด
อืม
แปะเลย
กระเทินเลยเนาะ กระห่างหายไปหลายมื้อเติบนะพี่น้อง เวียกหลายแน่ แล้วก็บ่ค่อยสบายพร้อมเนาะแม่
ห้องก็ยังบ่หัน
แม่น
ออกอะ ยังบ่หัน
หนักเลยจักมื้อเนาะ
ออกมาวันอาทิตย์เนาะ
หลายมื้อแล้วแต่ก็ยังบ่นั่นเนาะแม่
ยังบ่ปกติยังเมื่อยๆนอนเบิดมื้อ
ยังเพลีย
เลยยาก งัวแหน่หยังแหน่
ยังลูกเป็นน้อยอยู่
ก็เลย สาวกิ่งก็เลยบ่มีคลิป หยังลงเนาะ
<laughs> ยังเฮ็ดยังเป็นเลย <laughs> คือปลาหมึกนี่ <laughs> คือปลาหมึกกล้วยนี่ <laughs> บ่หานนะไผเบิ่งแล้วนี่คือพญานาคนะ
<laughs> อ้าวก็ส่ำนั้นล่ะเนาะ
แวะ
ห่อข้าวต้ม
<laughs> พี่น้อง นี่
เฮ็ดคือเกิดแล้ว
กินจะได้อิ่มผู้หนึ่งเนาะ เป็นหยังบ่ตองแต่ละอันบ่ถึงจักอันเลย ตองสั้น
สวงสั่ง
มีแต่ได้ตัดออกจั่งซี้
เฮ็ดคือขนมมกหั้นแหละที่เจ้าค่ะ
เฮ็ดคือขนมมกแต่ว่าเฮ็ดเป็นเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดคือขนมมกดีกว่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบซี่กะ
ยากตองสั้น
เอ้อบ่ต้องสั้น เล่เล่
กายดุเลยเนาะ
เล่เล
บาง่ ผู้บางคนนี่กายดุเลยเนาะ
เล่มันกาอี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 พี่น้องก็นอนบ่อิ่ม งัวห้องงัว ตอนนั้นก็จื้อด้วยว่าไฟห้องกับต้มมกในงาม
แต่ว่าตอนนี้มาพูดชื่อ ก็คืออะไร
อืมน่ะแม่
<laughs> นอนน้อยแต่เนาะ
เอาไว้ใส่บาตร ใส่บาตรหรือใส่ปากก่อน <laughs> ใส่บาตรหรือใส่ปากก่อนนี่ น่ารักแฮงพี่น้อง
มันบ่เห็น คือบอกมันตัดแหละ
เรียกมีตัดเนี่ย
คือบอกเอาไม่ตัดแบบไม่ได้
ไม่น่าไว้ผู้เดียว
เอามีดก็ได้มันง่ายมีดเข่าอยู่ บ่คือมื้อนั้นได้มีดบ่เข่ามัน อือพี่น้อง
ให้มันใกล้ๆกัน
น่ารักแฮง
อืม
น่ารักคือผู้เฮ็ดเลยพี่น้อง <laughs> จะถามน่ารักมองใดก่อนผู้ห่อนะ รักไปขายให้เวียดเลยพี่น้อง <laughs> อืมคักไปห่อข้าวต้มน้อย
ก็เอง เป็น
แล้วต่อมันกับฝนตกเอาได้หน่อยเดียวนะเป็นพ่อหรือบ่
เอาเข้าคนหนึ่งเขา เอา เสือเฮาเป็นคน เสือเฮาเป็นคน
งานเพิ่นประกาศอีหยังวะ
ประกาศในวัด หาคน หาเฮาเป็นคน
เออคิดออกแล้วตอนนั้นเคยเฮ็ดแบบนี้ แม่นบ่วะ คือบ่จื้อเนาะแม่
ใส่ใส่ลงไป
ในชีวิตแต่ละมื้อจักมันหยังแน่เนาะ
สิไปจื้อห่อข้าวแต่ข้าวต้มเด้
อืมหลายอย่างให้จื้อ
มันเป็นไปบ่ได้
จักมันหยังแน่มีเบิดสารพัด
ยังไงก็บด
ปีนี้เพื่อนเซากิ่งมันเจอเคราะห์หนักอีหลีพี่น้องเอ้ยเอาเบิดปีเลย
ฮุบหอบฮุบหอบ ฮุบก็ไปโรงหมอว่าจักมันหยังมันยาคนเห็นเขาจนว่าขอทาน
<laughs>
<laughs>
ตอนนั้นก็อืมคืออีตนตัวเองได้
ได้ไปขอข้าววัดกิน
<laughs> มาฮอดจุดนี้ได้แนวใดวะ
ให้ลูก ไปขอข้าววัดป้อนลูกอะ รถเขามาแต่ละคันเนาะรถคนเขามาแขกเพิ่นเขามา
เขามาอยู่ในวัดเนาะแม่
เฮาไปอยู่ในวัดไผมาเลียเบิ่งไผมาก็เลียบ่ง ปูสาดนั่งในกลางเดินเนาะ
อืมคิดมาแล้วยังน้ำตาสิย้อย
ลูกก็ยังอาการบ่ดีขึ้น
ตอนนั้นก็คือแบบว่า
เลยเบิ่งรถฮุบหอบฮุบหอบอุ้มลูกผู้น้อยแน่ผู้ใหญ่พร้อมเลย ไผไม่เห็นรถ บ่จักผ้าห่มบ่จัก ผ้าแพรไปซังเต็มอยู่ในกลางเดินคนเหลียวเบิ่งเขาก็ว่าขอทาน
ตอนนั้นก็คือ อื้อหือ แบบในความคิดนะบ่ได้คิดหยังหลายข้อยสิแนมหยังก็แนมนะพี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นก็เอาผู้ป่วยไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เรื่องอื่นบ่ได้นั่นเลย
แม่ก็ หัวหยองๆอุ้มลูกแน่
แม่ผัดอุ้มโอเล่พี่น้องเอ้ยสาวกิ่งผัดอัน
<laughs>
นั่งนำอันสาวหล่า สาวหล่าตอนนั้นก็คือแบบว่า อื้อหืออาการพี่น้องตอนนั้นเนาะแม่เนาะ
อาการแบบโอ้ยว่าสิบ่ดีขึ้นเนาะง่ายเนาะ
แม่น
มันใช้เวลาบ่ได้คิดว่าสิดี ไวปานนี้ก็ดีก็ยังบ่ทันเนาะ
อาการดีขึ้นไวแฮงส่ำนี้หั้นเนาะแม่
สำหรับเราเนาะไปนอนโรงหมอก็โอ้ย เป็นสิเบิดคืนยัง
แต่จะลงวัด
อาการยังบ่ดี
นั่งกับรถ
ตอนนั้นก็คือสาวกิ่งบ่ได้นอนเลยมื้อนั้นจนจักโมงแม่ค่อยได้นอน
ตีสองตีสามเนาะเกือบนั่งหลับ
ตีสามนั่งหลับพี่น้องนั่งเฝ้าน้องเลย น้องโอเล่เพิ่นอยากนอนแล้วพี่น้องขับคนน้อยผัด ขี่รถเท่าไรต่อนะแม่ตั้งแต่ตอนสิบสองโมงตอนเว้น
ไป จนฮอด
ขี่รถไป
สิบสองโมงกลางคืน
จนฮอดสิบสองโมงกลางคืนโอเล่ก็ยังบ่ได้นอนตอนนั้น
ให้หลับแต่รถมัน <laughs> ก็สมแหละกับคนเขาคิดว่าขอทานกับเขาเนาะ
เล่ก็ให้ เออ
ตอนนั้นสภาพ
แม่นสภาพป๊อพี่น้อง
น้ำก็บ่ได้อาบเบิดมื้อ
บ่ได้เคยคิดเลยว่าสิได้ไปอยู่ในจุดนั้นเนาะแม่ อืมก็จุดนั้นก็บ่ได้แคร์คนนั่นแหละฮอดจุดนั้นก็
<laughs>
บ่ได้สนใจไผอีกก็สนใจแต่ ครอบครัวผู้ที่เป็นนั่นนี่อยู่บ่ได้
ห้าสิบเจ็ดองศา
สนใจสายตาผู้ใด แต่ว่าเล่นี่เนาะบ่เคยนอนดึกปานนั้นเทื่อแต่เก้าหกโมงแลง หกโมงแลงนี่ก็ ยังบ่ฮอดหนึ่งทุ่มเนาะหกโมงแลง
รถรถ
แต่เก่านอนตอนนั้น
เนาะรถเจ้าไปส่งเด้รถเจ้าไปส่งที่บ้านหารถเพิ่น ไปส่งจ้างเพิ่นไปส่งแล้วก็ หาเพิ่นและ ไปฮอดหั้นผัดได้ขี่รถอีกต่อไหมมันรถเพิ่นผัดบ่ไปส่งอยู่สวรรค์
ไปบ่ได้เพิ่นเว้า
เพิ่นว่าเพิ่นไปบ่ได้ก็หารถคันใหม่อีก เพื่อรถคันใหม่สิมารับ เรากลายเป็นขอทานไปแล้ว
<laughs>
ก็อย่ามันเนาะเราก็ยังผ่านไปได้
เราก็ผ่านมาได้ฮอดพี่แล้วเด้ก็คือนั่งห่อกระต้มอยู่มื้อนี้ ว้าตะ กะซามื้อนั้นน่ะคือสกิ้งคิดบ่ได้เฮ็ดแล้วบุญเลยวะ
มันบ่ได้เฮ็ดบุญบ่ได้เฮ็ดบุญหยังแหล้ว ค่ะ
แล้วบัดศาลาบัดไข้ขึ้นจบเจือพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่ดีขึ้นเราก็สิบ่เฮ็ดหยังเนาะ มันก็พอดีขึ้นหน่อยหนึ่งพอได้เอาน้อง มันก็พอดีขึ้นหน่อยหนึ่งพอได้เอาน้อง
นี่นะพี่น้องหลังจากที่ห่อข้าวต้มพัดแล้วแล้วเนาะสาวกิ่งก็ได้ไปบดตำข้าวเองพี่น้องเพิ่นบ่ได้บดปีเออเดือนเก้าเอ้ยเดือนสิบนี่แม่นเพิ่นบ่ได้บดเนาะพี่น้องสาวกิ่งก็ได้ตำตำข้าวแรกแล้วสาวกิ่งก็เอามัน แก้วนี่เนาะ มันแก้วก็มากล้วยใส่นะพี่น้องสาวกิ่งก็สิตำ
มันด่าง
เออมันด่าง
มันด่าง
หลายคนก็เอิ้นหลายอย่างนะพี่น้องแต่สาวกิ่งเอิ้นมันแก้ว
เพราะว่า
บางคนเอิ้นมันด่างส่วนหลายคนสิเอิ้น
เตียวถามกูเด้
มันด่างนั่นแหละ
เตียวถามแม่ว่า
นี่นะพี่น้องตำให้มันเข้ากัน
หัวยังเพิ่นว่า หัวมันแก้วเฮา โอ้แม่บ่แม่นเพิ่นว่ามันลูบหลังเฮาตบหลังเฮาหัวมันด่างเพิ่นว่าหัวมันแก้วเฮา
บางคนสิเอิ้นข้าวต้มแดกนะพี่น้องแต่ว่าสาวกิ่งคิดว่าข้าวต้มแดกน่ะเอิ้นแบบว่ามันบ่นั่นปานใดเนาะที่จริงก็เป็นขนมเทียนแต่ว่า
ว่า
คันแบบว่าเพิ่นเอามาตำใส่นั่นใส่นี่แล้วเพิ่นสิเอิ้นแบบข้าวต้มแดกแต่ว่าสาวกิ่งว่ามันบ่ม่วนปานใดแดกค่ะพี่น้อง ก็เอิ้นเป็นข้าวต้มมกไปนะพี่น้องขนมเทียนนะ
อ่า
แล้วก็ใส่เพิ่มข้าวอีกนะพี่น้อง มือพี่น้องสาวกิ่งตำมาแล้ว <laughs> ก็ได้สำเร็จนะพี่น้องบ่ละเอียดปานใดเมื่อยแห้งบ่ไหวนะ ใส่ลงไปอีก
สุกเรียบร้อยละ
ค่อยๆเพิ่มเข้าไปนะพี่น้องค่อยๆเพิ่มนั่นนี่เข้าไป บ่เพิ่มหลายนะพี่น้องความเฮ็ดแบบว่าเอาเอาคนเฮ็ดน่ะมันสิยากนะพี่น้อง นี่มะกล้วยบ้าง มันบ้าง คนตำเองมันบ่คือแบบว่าบดปั่นใส่กันนะพี่น้อง มันก็จะยากกว่านั่นแน่
มาว่าสิปั้นเหลือมาหลาย
เดี๋ยวเขาบ่เข้ามาปั้นมา
เขาบอกเขามาปั้นบาด ทางของน้อยของน้อยอยู่
เอาเวลาเขาจะบอกเฮ็ดอยู่
เพื่อสิได้นะพี่น้องบ่แม่นของง่าย แต่ก็บ่แม่นของยากยากเกินไปนะพี่น้อง สำหรับคนที่อยากเฮ็ด <laughs> ตอนแรกสกิ้งคิดว่ามันนี่มันเป็นใจสีม่วงนะพี่น้อง บ่ได้คิดว่าสิเป็นสีนี้สีนี้ก็ได้นะพี่น้องแซ่บคือกันหั่นล่ะ แต่ก็บ่คือเนาะบ่คือสี อ่ะ ก็จะเหนียวๆแน่ติดๆแน่ เอามือคลนนะพี่น้องข้าวเป็นข้าวเหนียวซะพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันเข้ากันปานเลขสิบเอ็ดเนาะ ตำต่อไป ตำจนกว่าสิเป็นเนื้อเดียวกันพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อยแกนเลยพี่น้องมาสิ
<laughs> ก็เมื่อยอยู่
เดี๋ยวจะให้ไม่เท่าเราพูดเราแก่ทาง
คือสิผงพี่น้องเอามากล้วยเติมไปอีก ผง
เขาเมื่อยหมด
เดี๋ยวจำฉันก็โอ้ยสิไหวบ่อีหมองแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดขายมันยังได้แบบมันว่า
เออ
เฮ็ดโลดฉันเฮาอะ กูก็ แนมมันเฮ็ด
เอามากล้วยเฮ็ดแบบซี่นะพี่น้องผสมเข้าไปแบบซี่นะหวานคักเลยพี่น้องเอ้ย
ทางนี้มันก็แป้งมาของอันนี้เตมันจะนวดต่อกัน
แบบกลมกล่อมแห้งสกิ่งเคยเฮ็ดกินกับยายตั้งแต่น้อย
เตียงเตียงถึงว่า
กินงัว
แม่เฒ่าสกิ่งเฮ็ดสุกินนะพี่น้องแต่อยู่เฮือนหลังเก่า
เดี๋ยวก็ไหลก็ได้ก็ดอก
เฮือนหลังน้อยแต่สกิ่งจักปีบ่เลย แต่เฮาจักปี
ทันได้สิบปี
เดือนเก้า
ยังบ่ฮอดสิบปีจ้ะพี่น้องตอนนั้นแม่เฒ่าเพิ่นตำสุกิน
ง่ายไปใส่ เดือนเก้า
แม่กับพ่อมานอนอยู่นานะพี่น้องตะกี้บ่ค่อยอยู่กับพ่อกับแม่ดอก
นี่แหละ
พ่อแม่เพิ่นก็นอนอยู่นาแต่กี้สกิ่งก็อยู่กับแม่
มาย่างคนมาวาน
ลูกมันก็ไป
เฒ่าอยู่บ้าน
บุ้งหอกต้มมันไปที่โน่นเดือนเก้านี่ไปว่า
ดนๆเทื่อ ดนๆเทื่อจะออกนาไปหาแม่นะพี่น้อง
เมา ง่องกับบ่มาง่าย
แต่งน้อยก็บ่ค่อยอยู่กับแม่กับพ่อปานใด
ไปว่านนี่มีกิน
พ่อใหญ่มาอีกอะ
ไปว่าได้
พ่อสกิ่งฮอดสิบปี
เดี๋ยว
ก็บ่ค่อยอยู่กับแม่คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย
ได้
ตอนนั้นแม่ก็ขายเครื่องเนาะ
ได้อันเล็กอันหน่อยมักไม่กะ
ไปแต่ตีสามตีสี่สกิ่งก็ตื่นมาไปโรงเรียน
โฮมกันโฮมกันรวมอยู่สามชิปเราอ่ะ
บัดสกิ่งเอ้ย
จนเมื่อยไปก็เห็นที่ละโฮมติดกันหัวตลาดอันนั้นจน
บัดนั้นเนาะ สกิ่งมาแต่โรงเรียนกะ
กันประเทือน
บ่ได้เจอกันนะพี่น้องกับแม่กะ เพราะว่าแม่ก็มา สามทุ่มสี่ทุ่มก็ไปสาม ตีสามตีสี่ก็บ่ค่อยเห็นกันนอกจากวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ได้พูดจากันเนาะ
เด็กแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ตื่นมากันเราก็ปะแต่เงินบ่ห้อยไปโรงเรียน จะใส่มะกล้วยแล้วได้ไหม
เราติดขวดกระดกกระเทเนาะ
โอ้เหนียวแห้งพี่น้องเลย
บกคู่จักดิ
ปัดมาทางรถก่อนไปเลย ก็ใช่แล้วพี่น้องสาวกิ่งก็ตำเอาบ่ได้หลายปานใดประมาณถ้วยหนึง นี่นะพี่น้องสาวกิ่งก็ได้ตำแล้วแล้วเนาะบัดนี้สาวกิ่งก็เสียออกจากครกกันเลยเนาะแล้วก็เตรียมห่อนะพี่น้องเนาะ
ไปที่มาไปแล้วบ่
นี่ โอ้บอกพี่น้องตัวนี้มันน้อยโพดต้องเอาตัวใหญ่แน่แต่ตองใหญ่อยู่เนาะนะ กระดึงขึ้นมานะพี่น้อง สกิ่งเฮ็ดนะห่อบ่ซื้อจักเทื่อพี่น้องเลย จอบเนี่ยบ่ซื้อจักเทื่อนะ
เป็นทางที่พ่อ
จักเป็นอะไรบ่ฮู้
ปั้นทำเงินนั่น
สกิ่งมีปัญหาเรื่องการเน็บนี่นะพี่น้อง นี่
แล้วก็
คันสาวแปดกระท้อนสาวสอง
อืม
โอ้ถ่ายคลิปยังเศร้าๆยาวกระดอนเนาะเหนียม
เยอะ
นี่นะพี่น้อง
เป็นคนเรียนสูง
แม่ก็จะพากันว่าอย่างเสียงสูงยืดยาวอีหลีเศร้า
วันนี้ก็จะได้ที่ได้ไข่
ๆว่ะ
โยกได้เยอะ
นะพี่น้อง
เดี๋ยวพ่อห้ามภาษาเรื่องกับปล่อยหนู
นี่นะ
มาชาตบัน
อ่ะ ไม่ต้องเลยจักอะไรนะพี่น้อง
ลงเห่าห่ำ
นี่
งอกอืม
นั่นแหละบุญลูกเอ้ย
ตัวน้อยๆ
งูเห่าอยู่ในศอกเขา
ว่าว่านั่น
เอาก็จับ
บุญแหละนะ
บีบคอไปแล้วเห่าก็
งูเห่ามาอยู่อยู่ในเขาเฮ้ย
อยู่
มันเข้ากับหนู
เข้าไปหากินไปที่บ่ได้งูเห่ามันอยู่คนได้
มีตัดมาแล้วตัดแก้บไปเลย
เพราะบ่มีลูกหนูฮะ ไม่ใช่แม่เพิ่น พอดีเด้อ
หนู
ปลาเทือนบดตีเจเดียวมันจะไปกิน
เอาบ่แม่นงูเห่าบ่ตีซ้ำ
หนูเลี้ยงให้ตายไปแล้วบ่
แล้วเราข่าวกินหนูเหรอ
มรณะบรณะเบิ่งเลย นี่พี่น้อง อันน้อยน่ารักเลยนะ
เรากินตามมันบ่แม่แหลงพี่น้อง
เฮ้ โบแม็ก
<laughs>
มันจะขายก็ขายตัวใดบ่จะขายก็จับที่ไปน้ำขายนี่
อู้ใบตองใหญ่พี่น้องต้องเห็ดอันใหญ่ได้ตัวนี้ โอ้แยดโอ้แยด
เอาจะมีเงินเด้อนี่
แต่เฮาก็ยังบ่ฮู้เสียเลย
นี่เหลือเท่านี้เลย เอา
เอาอันใหญ่ใส่
เลือกตาใช่ยังเอาแพ้ยังไปทอดยังวะ
อ๋อ
อ้าวนี่ก็เอาไปทอนปฏิกสองพัน
ใช่
ดึงเขานะพี่น้อง
เอาใส่น้ำมันซะสองพัน
โอเคเลยโอ้ย
ไปแสนกันเฮ้ย
สิว่าบางทีก็ได้ทิพย์เพราะว่าได้น้ำลูกกินบัดเนี่ย
นี่ อันนี้ คาบนี่เป็นคาบหนึ่งนะพี่น้องหนึ่งใบตองก่อน
มันกินมัน บ่จะตีนกิน
ใบตองนั่นนะพี่น้อง
เฮ้ย
ห้าพันน้ำกัน
นี่โอ้คืองามอยู่เนาะพี่น้องตัวใหญ่เนี่ย
โทรศัพท์โทรเข้าแม่นบ่ดังช่างบ่จัก
สบายอยู่ คือบ่หับก็สิว่าบ่ได้ยิน
มันดังตื่นดังยังอยู่บ่
อ้าว
แล้วมันก็ติดทะแหละหากแกนมันบ่ดังกับเจ้า
คือบ่อยากเข่าพี่น้องมันนี่นี่ โอ้เข่าแล้ว นี่โอ้งามตัวนี้ มาเริ่มกันอีกอันหนึ่ง โซสกิลการห่อข้าวต้มไปเบิ่งซื่อๆนะพี่น้องมาเลย ว่าสกินการห่อข้าวต้มงามพี่น้องเอ้ยไผ่ย่องเจ้าก่อนนะ ไข่ย่องตัวเองนะพี่น้องดึงเข้าให้มันแน่นเนาะเลย แล้วก็ปีนมาไปสิเฮ็ดไปสิเลยพื้นเรียบหักลงนี่อ่าเยี่ยม เก่งหลายนะพี่น้องอ่ามานี่ อันนี้ก็ไปตองเศษเรือมานะพี่น้อง ข้างๆเลย
ครับครับ
พับเข่า แล้วก็พับขึ้นมานี่ เนาะแล้วก็ตัดออก แล้วก็ลงกระจายเออแล้วก็ลงใส่อันนั้นข้าวต้ม นี่ ก็งามพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องก็คือผลงานที่สาวกิ่งตำกับมือแล้วก็ห่อกับมือนะพี่น้องเจ้าอื่นห่อก็ห่อบ่เป็นนะพี่น้อง นี่ ก็น่ารักคือห่อนะพี่น้อง <laughs> นะพี่น้องความกระเตอะบ่เคยลดหน่อยถอยลงนะพี่น้องมีแต่เพิ่มขึ้น และพี่น้องสาวกิ่งก็สิไปหนึ่งก่อนนะพี่น้องแล้วจะมาชิมให้ดูจากอันสองอันสามอันสี่อันโลหนึ่งนะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปละนะพี่น้องวันนี้ไปหนึ่งก่อนอ้าย นี่พี่น้องหลังจากที่ไปหนึ่งมาแล้วนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มมกที่สาวกิ่งตำกับมือห่อกับมือเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้ม ข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวต้มพัดเออข้าวต้มพัดลืมพี่น้อง นี่ต้องเป็นเป็นตัวแม่ห่อเนาะคันสาวกิ่งห่อสาวกิ่งห่อแต่แบบซีไปเลยสาวกิ่งห่อเป็นจังซี่ เดี๋ยวซีมาซีมนำกันเลยนะพี่น้อง จัดเลย ขออนุญาตป้าไว้ก่อนนะ <laughs> ป้าไว้ก่อน
หือถือตัวกล้วย
ซิมกับซิซิมเป็นโต ขนมมกเนาะพี่น้อง ขนมเทียน ต้องไก่ตอดเด้อทางข้างค่ะ รสชาติเป็นจังได
แซ่
โอ้คำเดียวเลยเนาะพี่น้องอันนี้ <laughs> แต่ปากกว้างมันก็ย่ำบ่ได้ได้เอาเข้าไปแล้ว
ใส่กล้วยกับใส่มันแล้วเป็นสีนี่สิ
ก็พี่น้อง ใส่กล้วยก็ใส่มันจะเห็นแบบเป็นสีแดงๆสีอย่างเงี้ย ก็คือ น้ำจิ้มมันว่าไปได้เลยนะพี่น้อง ไม่ได้ข้าวต้ม ติดเบิก ติดเหือกเนาะ ก็สิมาบอกว่า แซ่บพี่น้องตามที่เขากินกินแต่ยังน้อยเนาะมากินตอนใหญ่ก็ยังแซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บตอนใดก็แซ่บตอนนั้นเลยเนาะใครที่ยังบ่เคยลองก็สามารถลองเบิ่งได้นะพี่น้องแซ่บบ่ผิดหวังนะพี่น้องเนาะ
กินกล้วย อ่านใส่กล้วยมันแซ่บ
เอาอีกก่อนนะ <laughs> นี่
เขาจะถือกูบ้องกับตัวกล้วยเพราะว่าตัวนี้ได้ตัวกล้วยอ่ะ
จักว่างนะ เดี๋ยวนี้คืออะไร เอ้าพี่น้องแซ่บได้กินแล้วก็ติดใจอีกแล้ว น้ำหนักขึ้นอีกแล้วพี่น้องแบบนี้สองโล ชิมมากัน อ้าว จับออกแต่ใบตองเลย นี่ มาชิมข้าวต้มน้ำซอกิ้งนะพี่น้อง
ถือตัวกล้วยอีกเนี่ย
อืม แซ่บ
ถือตัวกล้วย ถ้าจะถือตัวกล้วยเอ้ยเอ้ยน่ะ
อืม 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 อะไรพี่น้อง ตัวเนื้อแป้งที่ซอกิ้งตำนะมันใส่มะกล้วยกับใส่มัน ด่างนะมันจะมีรสชาติแบบว่า หวานพี่น้อง หวานแบบ หวานแบบมันด่างหวานแบบมะกล้วยเห็นไหมพี่น้องอืมแซ่บแฮง มีซิปโป้กับสิหายซิปโป้เลยเนาะ เอาแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง และก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามฮับเบิ่งฮับส้มคลิปของสาวกิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขอขอบใจ แล้วก็สำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะก่อนจากกันขอกล่าวคำว่า
จ้า
สบายดี บ๊ายบาย